สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dream MU นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครลับ ไม่มีหน้าในการ์ด แต่มีหน้าในเกม เป็นตัวอะไรไปดูกันเลย คริสเตียนดิงกอมเม่ กูเกิลคว้างนี่นะ <laughs> ลองเปรียบเทียบรูปดู เหมือนไหม <laughs> เป็นฟูลทีมโมนาโกนะคะ ได้บูท ฟูลทีม หม่งบอลแล้วก็ยืนตำแหน่งนะคะ บวกเข้าไป ตำแหน่งก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม นะคะ ค่าพลังตามนี้เลยค่ะ ได้บูทเพิ่มมานะคะ หม่งบอล หม่งบอล หม่งบอลไม่ค่อยดีนะตัวเนี้ย <laughs> เคยอยู่โมนาโกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ ส่วนใหญ่ก็เล่นในฝรั่งเศส แต่ตอนนี้ย้ายไปซาอุเรียบร้อยแล้วครับ มูลค่านักเตะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้าน M นิสัยที่มีอยู่จะมี Playmaker นะ ตำแหน่งในเกมคือ ซี เอ็ม แต่เราเอามายืน ซี เอ เอ็ม เพราะพลังมันเยอะดี ลองดู ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย
การพัฒนาแล้วก็เชื่อบอล
ลองแค่เพียงเขาก็ไม่รับที่เลยเธอเปลี่ยนเอาใจแล้วจึงหัวฟอ
เหลือเวลาช่วง
เป็นได้ไหม
โอเค โอเค
ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ ยอดเยี่ยมมาก โอ้เขาผ่านไปแล้วหลุดหนีได้ยิ่ง
สองศูนย์
ประตูที่
สองศูนย์ สองศูนย์
เป็นประตูที่สองที่วันนี้คุณโกเม่ เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม ดิงโกเม่
มงไม่ได้ <laughs> มงไม่ได้
การทำแรง มาเขาต่างขวา
ดูการส่งของเขาสิครับ สุดยอดปะล่ะ หลุดเลย
ลูกนี้ได้ยิง
เรียบร้อยครับ มาสลิฟ
ทางซ้ายนี่สุดยอดนะครับคมกริบจริงๆครับหลังจากบอลเข้าจากหลัง ดิงโกเม่ โอกาสมาถึงแล้วยิงได้ดี ฮาเมสโรดริเกสได้โยนยาวๆ
โอ้โหหม่งเบามาก มันหม่งไม่ดี
ไม่หลุดมือเลย ลงโดยฮาเมสโรดริเกส เก็บไว้หมดแล้ว
ไม่ได้เลย เอาเปิดดิ
ฝั่งขวา โอ้โหยิงลูกนี้
ไม่ได้
ลงตัวที่แท้จริง เตะมุมโดย
ช็อตต่อเนื่องครับ
ไม่เข้า
ยิง ไม่ได้ ปึ๊บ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 
ลูกนี้เปิด
ปั๊บ ปึ๊บเข้าประตู
เออ
ดิงโกเม่
เปิดดูสิ
โยนบอลมา
อืม
เสียบอลอีกแล้วครับ ฮาเมสโรดริเกส เล่นได้ดี อีกครั้งเลี้ยงผ่านได้เฉียบขาด
ไม่เข้า
แบบนี้
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าเท้าซ้าย มันก็ไม่ได้คมมาก
ตรงนี้เลยนะครับที่เขาได้มา
ยิงออกบ้างอะไรบ้าง
ก็น่าจะต้องทำได้ดีกว่านี้ครับ
ขนาดกูเปิดแล้วนะ
ไคลเบอร์ อาฟิลิส คาราสโก
ความแข็งแกร่งนะครับ ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก
เอาขวานะ
เข้าไม่ถึง
ธรรมดาเลย
โดนชนได้เหมือนกัน
ปีโล ฮาเมสโรดริเกส ดิงโกเม่ ได้ครอสแล้ว
เออ มันเซ็ตหน่อยเว้ย
ต่อยิงลูกนี้ กรรมการตัดสินว่าเรียนสร้างต่อฮาเมสโรดริเกส ดิงโกเม่ ได้โอกาสแล้ว
เรียบร้อย ดูเข้าไปแล้วครับเท้าซ้าย
ประตูขึ้นนำหนึ่ง
เท้าซ้ายยังไม่ดีตรงนี้ เสียดายมาก
เล่นไปที่
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวนี้ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ส่วนตัวก็คือ เท้าซ้ายโอเค แต่เท้าขวานี่ ไว้เปิดอย่างเดียวพอเนาะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการรีวิวตัวละครลับในเกม ลับไม่ลับไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือไม่มี หน้าในการ์ด <laughs> โอเค รับชมวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ